ที่วัดหนองกระดูกเนื้อ ตำบลหนองดมวัว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดงานบุญเดือนสาม สืบสานประเพณีบุญคูณลาน สู่ขวัญข้าว นมัสการขอพรหลวงพ่อชนะศักดิ์สิทธิ์ โดยมีนางวัชราภรณ์ แตงหมี ปลัดจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวนุชรินทร์พัฒน์ ธีรบุญยะ วัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชัยรัตน์ ปราณี รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรี ศรีกัมพี นายอำเภอลาดยาว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมงานครั้งนี้ โดยในการจัดงานเพื่อเป็นการอนุรักษ์ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน การมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และเครือข่ายประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวชุมชนยลวิถี ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง เสริมสร้างเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมนมัสการขอพรหลวงพ่อชนะศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ชมขบวนแห่วัฒนธรรมข้าว สะท้อนอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ การแสดงข้าวของแผ่นดิน การแสดงฟ้อนบายศรี การแสดงฟ้อนแคน วิถีลาวครั่ง ไทย มอญ รำวงย้อนยุค การประกวดธิดาขวัญข้าว การออกร้านตลาดวัฒนธรรมมากกว่า 40 ร้านค้า โดยชุมชนคุณธรรมวัดหนองกระดูกเนื้อ เป็นเครือข่ายการทำงานของกระทรวงวัฒนธรรมและชุมชนชาติพันธุ์ลาวครั่ง ไทย มอญ บ้านหนองกระดูกเนื้อ และจัดงานบุญเดือนสาม สืบสานประเพณีบุญคูณลาน สู่ขวัญข้าวมาอย่างต่อเนื่อง โดยจะจัดขึ้นในเดือนสามตามปฏิทินจันทรคติของทุกปี เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม เป็นการบำรุงขวัญกำลังใจ และความเชื่อของเกษตรกร ผู้ทำการเพาะปลูกข้าว รวมถึงการแสดงความกตัญญูต่อพระแม่โพสพ เพื่อบันดาลให้ข้าวในปีต่อไปได้ผลผลิตที่บริบูรณ์ยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นงานตุ้มโฮมรวมพลังสามัคคีของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อาทิ ลาวครั่ง ลาวเวียง ไทยทรงดำ ไทยภูคัง มอญ และอื่นๆ โดยมีการจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีรวมพลังของชุมชน พระสงฆ์ สามเณร สถานศึกษาต่างๆ ร่วมกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว และนำรวงข้าวมาประกอบเป็นปราสาทข้าวเปลือก และการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญข้าว